สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ Open Box กันอีกแล้วนะครับ กับผม Jumbo Lamduan Latigo นะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือเอ่อเพิ่งมาส่งนะวันนี้ เอ่อก็ยังไม่รู้ครับว่าคืออะไรนะเพราะว่า สั่งไปหลายอย่างเหลือเกินนะ แกะเลย อย่าให้เสียเวลานะ โอ้น่าจะเป็นรอก สีนี้นะเพิ่งสั่งรอกไปนะครับ เป็น รอกตกปลาในราคาที่ ไม่แพงนักนะฮะ ผมยังคงยืนพื้นอยู่กับสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่สูง ตัวนี้รวมส่งแล้วก็อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบนะฮะห้าร้อยแปดสิบ เป็นรอกตกปลานะครับ ในขนาดที่ ใหญ่นะฮะ เบอร์ผมเลือกใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นไซส์ ห้าพัน นะฮะ เป็น รอกตกปลา ยี่ห้อ Scorpion ครับ รุ่นไซโคลนนะคำว่าไซโคลนเนี่ยมีความหมายครับแน่นอนนะฮะ เพราะว่าผม ย่อมจะหาอะไรที่มันพิเศษพิเศษมาคุยกันนะครับ Scorpion Cyclone C ห้าพัน C ห้าพัน คือไซส์ของรอกนะครับ ในขนาด C ห้าพัน นะฮะ เป็นเก้าบวกหนึ่งนะครับ ball bearing นะฮะ โอ้โห ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับรอกตัวนี้ นะโอ้มาดูสักนิดหนึ่งครับ ข้างในเป็นไงการหีบห่อนะฮะ เราเช็คกันเลยนะครับ ร้านนี้ผมสั่งของจาก Lazada นะฮะ Lazada นะดูนะฮะ นี่ โอเคเลยนะครับห่อมาใช้ได้นะครับห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ น้ำหนักดีเลยนี่เราจะค่อยๆแกะซีลมา bubble sheet นะครับ แล้วก็มี ใส่พลาสติกมานะฮะ น้ำหนักดีครับ น้ำหนักดีนะฮะ เดี๋ยวขันให้แน่นหน่อย ขันให้แน่นหน่อย อืม เดี๋ยวนะ คือรอกตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น รอกที่ ที่ระบบนะครับ เท่ากับรอกที่มีราคาหลักหลายพันนะฮะ เพราะว่าตัว แขนเนี่ยเป็นเกลียวนะครับ ปกติจะเป็นก้านเสียบเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาถอดดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ซึ่ง ผมว่าเป็นอันรอกที่ตัวที่ใช้ได้เลยนะครับ ดูความไหลลื่นนะฮะ นี่ฮะเก้าบวกหนึ่งนะฮะ นะครับ ไซส์ห้าพันนะครับ ความจุของสายดูได้นะครับ อ่าถ้าเป็นเบอร์สิบนะครับ ก็ได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบนะฮะหลา นะครับ ถ้าเบอร์สิบสองนะครับ ก็ได้สามร้อยยี่สิบห้าหลา แล้วก็สิบสี่ได้สองร้อยเจ็ดสิบหลานะครับ ก็ถือว่าความจุของสายเนี่ย ใช้ได้นะครับ นะ เออตัวนี้ผมจะเอามาตกปลาหน้าดินนะครับ ผมกะว่าจะใช้หน้าดินใช้กับคันประมาณ เก้า ฟุตนะครับ ชายฝั่ง นะ เป็นคันเวทกลางๆนะครับ ยี่ห้อ Scorpion เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ เสียง โอ้โห นี่ เสียงกลิ้งนะฮะ เสียง นี่ฮะ เสียงรอก เสียงลองฟังเสียงแล้ว เพราะนะ อือหือ ดังกังวานใช้ได้เลย อือหือ เพราะเสียงเพราะ นะ ระบบเบรกของเขานี่ดีนะฮะ นี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกเนื้อใช้ได้นะ นี่ระบบเบรก นะฮะ เบรกก็มีเสียงคลิกนะฮะ ให้เรารู้ว่าเรากำลังขันเข้าขันออกนะ เสียงมันจะไม่เหมือนกันนะ นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้แขนตรงนี้แข็งแรงมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ดีนะ ก็ทำได้แข็งแรงแล้วก็หนาเหล็กหนานะฮะ บางตัวนี้ล็อกไม่อยู่ ตัวถูกๆส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงนี้คือ <laughs> ตีไปแล้วอยู่ๆก็ ดีกลับนะฮะ บางทีก็ อ่า ถ้าตีเหยื่อไปก็บางทีสายเอ็นขาดก็มีนะครับ ถ้ามันดีดกลับมาเองนะฮะ ก็ถือว่า ราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาทกับ คุณภาพรอกนะครับ ดูแขนนะฮะ กว้างดี นะ การที่แขนกว้างแบบนี้ก็จะทำให้การกรอสายสะดวกนะครับ บาง บาง บางยี่ห้อสั้นนะฮะ นิ้วบางทีไปชนตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ แบบนี้ก็ทำงานสะดวก ตรงนี้เป็นวัสดุนะครับ จริงๆผมอยากจะได้ ที่เป็น เหมือนกับ เขาเรียกอะไรดีอะ เป็นกลมๆแบบโลหะอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะดูโมเดิร์นหน่อย แต่อันนี้เป็นเหมือนกับยางนะครับ ยางแข็ง นะ โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น วัสดุกาไฟต์หรือว่า คาร์บอนนะฮะผสม นะครับ ซึ่งไม่ใช่เหล็กนะฮะตัวตรงก้านกับตัว body ตรงนี้ไม่ใช่เหล็กนะฮะเป็นวัสดุกาไฟต์นะครับ ก็ส่วนประกอบต่างๆก็เหมือนกับรอกทั่วๆไป ตรง ที่เก็บสายตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นอลูมิเนียมเป็นอลูนะ ก็ความไหลลื่นนะฮะอย่างที่เห็นครับ ทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวผมแกว่งให้ทีเดียวนะ ดูว่ามันไปนานละ สี่ห้าหก เจ็ด ประมาณนี้นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แหมไม่แปด นะ โอ้ถือว่าคุ้มค่านะ สำหรับรอกอ่า Cyclone เนี่ย Scorpion Scorpion เป็นเป็นรอกจีนนะครับที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะ มันมีอะไรไง Screw in System Handle นะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงแขนตรงเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นรอกที่ราคา สี่ห้าร้อยอ่ะที่ผมเคยเห็นนะ มันจะไม่เป็นเกลียวแบบนี้นะอันนี้เป็นเกลียวนี่ ต้องถอดแบบนี้ต้องขันออกนะฮะอันนี้เป็นเกลียว ปกติจะเป็นแค่แกนเสียบเข้าไปแล้วก็อ่านี่เป็นเกลียวอันนี้คุณสมบัติตรงนี้จะเป็นรอกแพงๆนะครับถึงจะเป็นเกลียว นะมันกันที่จะหลุดด้วยปกติเวลาเราอ่า เราเราเรากอเยอะๆนะครับมันจะหลุดมันจะหลุด นะมันจะหลุดคือตรงเนี้ยหลุดผมหลุดประจำเลยฝาตรงเนี้ยนะหลุดไปเลย นะแต่อันนี้ไม่หลุดไม่เกี่ยวกันนะฝานี้ก็คือไข ไม่เกี่ยวกับการหมุนของรอกเลยนะฮะฝานี้ก็ปิดธรรมดา อันเนี้ยคือจะหลุดยากมากนะฮะถ้าสมมติว่าเราขันไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขันไปแล้วอย่างเงี้ย นะฮะ อ่ะ ขันด้านนี้ นะ ขันหมุนด้านนี้ เนี่ยคือยิ่งขันอย่างนี้ก็ยิ่งแน่นอ่ะนะเพราะเราไปอย่างนี้เวลากอใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสหลุดน้อยนะฮะ นะ มันจะหลุดน้อยเพราะว่าการขันเข้าไปมันเป็นทางด้านนี้นะครับหันไปทางด้านด้านนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ตัวแขนหลุดออกมาเนี่ยน้อยผมเคยเจอสองสามครั้งนะฮะเวลาตกปลาก็หลุดประจำ อุปกรณ์ตรงสกรูพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกันน้ำทะเลหรือเปล่าหรือแบบ ทนกับการกัดกร่อนการเกิดสนิมหรือเปล่านี่ต้องลองไปใช้ดูนะฮะ แต่ดูแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยต้องไปลองดูอีกทีนะเดี๋ยวเราจะต้องแบบทำคลิปอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ เวลาไปตกจริงๆนะครับหรือตกปลาที่ขนาดใหญ่แล้วมันเอาอยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องคอยติดตามดูนะครับว่า ถ้าผมใช้รอกตัวนี้เนี่ยสมมุติไปเจอปลาไซส์ใหญ่ๆเนี่ย ซึ่งจริงแล้วไม่เคยได้เลยบอกตรง ถ้า <laughs> ไปเจอแบบว่า ห้ากิโลสิบกิโลสามสิบกิโลมันจะมีปัญหายังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับรอก ตัว Scorpion Cyclone C ห้าพัน นะฮะแล้วผมจะลองดูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีตำหนินิดนึงนะฮะมานี่มีรอยตรงนี้นิดนึงขูดนิดนึงนะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการขนส่งแล้วล่ะ นะครับอืม นี่คือเบรกนะฮะ เขาบอกว่าระบบเบรกเนี่ยมีเป็น เป็นเอ่อไม่ใช่ผ้านะครับแต่ว่าเป็น เหมือนกับอ่า เป็นวัสดุพิเศษอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันทำด้วยอะไรนะแต่เขาบอกว่ามันดีกว่าเป็นผ้านะครับ เดี๋ยวแกะดูสิ มันต้องมีเขียนเนาะ มีแมนนวลมาไหม เดี๋ยวนะ หลุดสิ หลุดสิ ไม่หลุด เล่นตัวมากเลย หลุดสิ มันลื่นอ่ะ อ่าหลุดแล้วนะฮะปุ๊บนี่ นี่ต้องต้องแกะนี้ออกนะฮะแล้วก็จะเห็นอ่าข้างในก็ดูดีนะครับดูว่า มี มีราคานะฮะดูแล้วมันเป็นของที่ดูแล้วมันโอเคนะฮะห้าร้อยแปดสิบบาท โอเคอ่ะนะเดี๋ยวดูแมนนวลดิเขาพูดว่าอะไรบ้าง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยระบบเบรกเนี่ยมันรองด้วย ไอแหวนแล้วก็ผ้าเนี่ยหลายชั้นมาก มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เนี่ยมันจะมีตัวนี้เขี้ยวปิดไว้นะฮะล็อกแล้วก็ตรงนี้เป็นแหวนกับผ้าไอวัสดุพิเศษที่เขาบอกนี่นะเป็นส่วนประกอบโอ้โห นี่คือแผนผังของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ดีแล้วล่ะนะ โอ้โหนี่อ่าน ไม่หมดอ่ะเยอะ นะเยอะเลยอ่ะ เป็นภาษาอะไรทั้งอย่างภาษาจีนนะนี่ก็ได้เห็นส่วนประกอบต่างๆนะครับ ไซโครนนะฮะ C ห้าพัน นะฮะ Basic Ball Bearing นะครับเก้าบวกหนึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ สุดๆเห็นแล้วก็ ปลื้มใจนะราคานี้ของก็ออกมาก็มาถึงเรียบร้อยเร็วมากเลยสั่งไป สองวันนะ High Quality Ball Bearing with Japanese Quality โอ้โห ตกลง เป็น มาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ Scorpion ผมก็ไม่รู้ผลิตที่ไหนผลิตจีนมั้งแต่แบบว่า คิว ซี ญี่ปุ่นเหรอใช่เหรอมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ จะจำหน่ายโดยบริษัท Pacific Fishing นะฮะพระโขนงนี่เอง รอกสำหรับตกปลา High Sensitive จี เอฟ Material นะครับ Big All Ball นะฮะ Water Shape Line Roller Holding แอล เอ ซี เอ็น ซี Handle นะครับแล้วก็ Machine Metal Decoration Parts นะครับ uh, Force เอ ไอ Spool อืม คือ เขาบอกที่ รีวิวมาในข้างกล่องเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นสเปคที่ ดูดีเลยแหละดูดีเลยนะฮะ นะครับมี พลังในการ กรอสาย นะครับแล้วก็วัสดุนี้เป็น วัสดุเหล็กที่มีคุณภาพแล้วก็มีการดีไซน์ ออกมาแบบดีนะครับ Big เอ ไอ Bell อ่าอะไรเนี่ย Bell Water Shape Line Roller Holder นะครับไอตัว ที่บรรจุสายนะครับ อืม มีความใหญ่นะฮะก็ช่วยในการ กรอสายกลับมาได้ดี Gear ratio นะครับ ห้าจุดห้า ต่อหนึ่ง ball bearing เก้าบวกหนึ่งนี้ย้ำเลยว่ามัน มันโอเคเลยนะฮะ ไซส์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะจำนวนหลา นะครับ บอกไปแล้วนะครับ capacity line นะครับ ความจุสาย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ คลิปในการ Open Box นะครับ Scorpion นะ Cyclone ห้าพัน ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าอะไรมาอีก เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆ ก็บอกไม่ได้นะครับว่าจะสั่งอะไร แต่อันนี้ก็คือ Scorpion ครับ รอกที่ ราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาท ว้าว นะ ไม่แพงรวมส่งด้วย ชัดเจน สวัสดีครับ